สรุปการชุมนุมวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทางทีมข่าวได้ลงพื้นที่ สอง จุดด้วยกันนะคะ ก็คือบริเวณห้าแยกปากเกร็ดและฟิวเจอร์พาร์ครังสิตในเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีค่ะ บริเวณฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ จะเห็นได้ว่ามีกลุ่มผู้ชุมนุมทยอยเดินทางกันมานะคะ ประมาณ สามร้อย คนค่ะ กลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ แสดงความไม่พอใจเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เดินเข้ามาพูดคุยด้วยนะคะ สิ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามจะอธิบายกับผู้ชุมนุมก็คือต้องการให้ชุมนุมกันอย่างสันตินะคะ แล้วก็ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ ในเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ การจราจรบริเวณฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนั้นก็ยังเคลื่อนตัวได้ตามปกติค่ะ ซึ่งกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะก็ ชุมนุมอยู่บริเวณด้านหน้านะคะ ไม่ได้ลงมาบนพื้นที่ถนนแต่อย่างใด มาดูอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็คือห้าแยกปากเกร็ดค่ะ เป็นอีกหนึ่งจุดนัดหมายนะคะ ที่มีการแจ้งใน ทวิตเตอร์ กันตั้งแต่ช่วงกลางวันที่ผ่านมา มีผู้ชุมนุมเนี่ยทยอยเดินทางมาตั้งแต่เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ ท่ามกลางการอำนวยความสะดวกของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ที่คอยช่วยผู้ชุมนุมเนี่ยในการข้ามถนนไปแล้วก็ข้ามถนนกลับเนี่ยตลอดเลยนะคะ ก็จะเป็นพี่ๆตำรวจเนี่ยที่สลับกันนะคะในการอำนวยความสะดวกให้กับทางกลุ่มผู้ชุมนุมนอกจากการดูแลเรื่องของความสงบเรียบร้อยด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวนะคะในเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมานะคะ